ใครที่มาเจอคลิปนี้นะคะ มี่บอกเลยว่าเป็นพลังงานของคนที่โชคดีมากนะคะ ด้วยความสัตย์จริงนะคะ เมื่อกี้หยิบไพ่ขึ้นมา แต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอตอนที่หยิบนะคะ เนื่องจากมี่กำลังเคลียร์หน้าไพ่แล้วแล้วหยิบขึ้นมาได้สามใบนี้นะคะ แล้วเป็นพลังงานที่ดีมากนะ เพราะฉะนั้นคนที่มาเจอคลิปนี้บอกเลยว่าหลังจากนี้คุณจะเป็นคนที่มีอำนาจวาสนานะคะ ได้รับเงินก้อนนะคะ มีทรัพย์สมบัตินะคะ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานะคะ คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ พลังงานของปู่ท้าวเวสสุวรรณขึ้นมา พลังงานของผู้หลักผู้ใหญ่ คนมีอำนาจคอยช่วยเหลือนะคะ คนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาคุ้มครองดวงชะตาแข็ง แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ บางคนนะที่มาเจอคลิปนี้ บนบานศาลกล่าวขอพรต่อองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณมา หรือมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้ไปไหว้องค์ปู่ในเร็วๆนี้ พลังงานใบที่สองขึ้นมาองค์พ่อพระพิฆเนศมีขนลุกมากทุกคนเห็นไหมว่าด้านหน้าเนี่ยนะคะ องค์พ่อพระพิฆเนศแล้วมีหยิบไพ่ด้วยความสัตย์จริงต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ใครไม่เชื่อเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ พลังงานใบนี้ความสำเร็จความสมหวังนะคะ สมปรารถนาคนที่มีความรู้ความสามารถนะ คนที่มีบรมครู คนที่ครอบครูนะคะ คนที่ครูอาจารย์ปกปักรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาคุ้มครองนะคะ ประสบความสำเร็จในธุรกิจไม่มีอุปสรรคใดๆนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้บอกเลยขลังมากเป็นลูกรักขององค์พ่อนะคะ ลูกรักของพระแม่ ลูกรักของเทพเทวา แล้วพลังงานความสำเร็จขึ้นมาไม่ใช่ความบังเอิญค่ะ เป็นพลังงานของความสำเร็จได้รับข่าวดีนะคะ จบการศึกษาเรียนจบนะคะ หรือได้เรียนต่อ สิ่งที่ตั้งใจไว้จะสำเร็จนะคะ สอบสัมภาษณ์งานผ่านมีโชค ได้รับของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นโต มีโอกาสมีเกณฑ์ได้รถได้บ้าน หรือได้สิ่งที่คุณกำลังคาดหวังอยู่หรือทำอะไรอยู่ คุณจะสำเร็จแบบ คือไม่รู้จะบอกยังไงอะทุกคนนะคะ อันนี้คือ จับแบบไม่รู้เลยนะคะ เพราะว่ามี่เคลียร์ไพ่มี่จะหมุนไพ่แบบนี้นะ อันนี้ใครไม่เชื่อก็เลื่อนผ่านนะคะ แล้วหยิบมาคือแบบโอ้โหปังมาก เพราะฉะนั้นมี่ก็เลยตั้งหน้าตั้งกล้องเลยว่า ใครที่ได้มาเจอคลิปนี้ ถือว่ามีบุญสัมพันธ์ร่วมกัน ถือว่าเป็นพลังงานขององค์พ่อพระพิฆเนศเรียกมา องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เรียกมานะคะ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์เรียกมา เพราะฉะนั้นไม่ใช่ความบังเอิญ ขออนุญาตเปิดอีก โอ้โห ใครอธิษฐานจิตไว้ ใครอธิษฐานจิตใครขอพรไว้ คุณจะได้นะคะ พลังงานการอธิษฐานขึ้น บางคนนะคะ มีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีการไปกราบไหว้ขอพรนะคะ องค์พ่อเฮ่งเจียนะคะ มีบุญสัมพันธ์นะกับองค์พ่อเฮ่งเจียนะคะ ตั้งใจมุ่งมั่นสิ่งใดสิ่งนั้นจะสำเร็จนะ ไปบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาใช่ไหมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาปกปักคุ้มครองอยู่นะสำเร็จได้ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะคะ คนที่เข้ามาบางคนนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับ ต่างประเทศหรือคนจีนนะคะอ่าบางคนเรียนภาษาจีน บางคนค้าขายกับคนจีนนะคะ อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณด้วยนะไพ่ใบนี้คุณทั้งไปอธิษฐานจิตขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ บอกเลยว่าพลังงานใบนี้ คุณจะสำเร็จได้ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และ ไพ่ใบนี้บอกเลยว่าใครที่กำลังมีปัญหา ใครที่กำลังต้องการความช่วยเหลือนะคะ ไปอธิษฐานจิตขอองค์พ่อเฮ่งเจีย ในเรื่องของปฏิภาณไหวพริบความ กล้าหาญนะคะ ความสามารถเนี่ยแก้ไขได้ปัญหาได้แก้ไขปัญหาได้ทุกสถานการณ์นะคะ องค์พ่อเฮ่งเจีย นะคะ ท่านจะหาหนทางให้คุณนะคะ หากเดือดร้อนเรื่องใด คุณไปขอท่าน อธิษฐานจิตจากคลิปนี้ก็ได้ค่ะ นะคะ คนที่ทำธุรกิจนะคะ พวกที่เก็งกำไรหรืออยากได้กำไรเยอะๆนะคะ ไปขอท่านนะ นะคะ บอกเลยว่าคนที่มาเจอคลิปนี้มีพลังงานของปู่ท้าวเวสสุวรรณ พลังงานขององค์พ่อพระพิฆเนศ พลังงานขององค์พ่อเฮ่งเจีย การอธิษฐานจิตการขอพรของคุณจะประสบความสำเร็จนะ ถ้าใครเชื่อ ถ้าใครคิดว่าเป็นพลังงานของคุณน้อมรับคำทำนายและแชร์ออกไปค่ะ พลังงานการแชร์นะคะ เป็นพลังงานของการให้นะคะ ยิ่งคุณให้กำลังใจคนที่เจอคลิปนี้นะคะ คุณจะได้รับกลับมาแบบเหนือความคาดหมาย ขอให้โชคดีนะคะ